คะไปแล่เทเทศบาลเมืองเทศบาลเมืองบ้านพรุนะคะรวมกับสาธารณสุขอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเขาแรงตรวจ ATK เชิงรุกประชาชนกลุ่มเสี่ยงนะคะที่รวมฟังปราศัยการเมืองในการเลือกตั้งซ่อมสสเขตหกสงขลาล่าสุดเนี่ยพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วนะคะหนึ่งราย บรรยากาศที่วัดเทพชุมนุมตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลามีประชาชนกลุ่มเสี่ยงที่รวมฟังการปราศัยการเมืองของทั้งสองพรรค ในการเลือกตั้งซ่อมสสเขตหกสงขลาต่างทยอยเดินทางมารับการตรวจ ATK หาเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องค่ะโดยมีเจ้าหน้าที่จากกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองบ้านพรุรวมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอหาดใหญ่ได้ออกหน่วยตั้งจุดตรวจ ATK หาเชื้อโควิด สิบเก้า เชิงรุกตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาหัวเช้านะคะจนถึงตอนเที่ยงค่ะ สิบสองนาฬิกาจากกรณีที่พรรคประชาธิปัตย์ได้ประกาศแจ้งว่านายเดชอิศขาวทองหรือว่านายกชายนะคะสสสงขลาและก็รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ดูแลภาคใต้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ภายหลังจากการลงพื้นที่หาเสียงให้กับนางสาวสุภาพรกำเนิดกำเนิดผลหรือว่าน้องน้ำหอมนะคะในการเลือกตั้งซ่อมสสเขตหกสงขลาเมื่อช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะทางนี้เนี่ยสาธารณสุขจังหวัดสงขลาก็ขอให้ผู้ที่รวมหาเสียงและก็ประชาชนที่รวมฟังปราศัยในช่วงวันและก็เวลาดังกล่าวเนี่ยให้เข้าตรวจ ATK เพื่อหาเชื้อโควิด สิบเก้า พร้อมกับกักตัวแล้วก็สังเกตอาการตัวเองด้วยค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นายศักรวีชีวเสรีชนรองนายกเทศมนตรีเมืองบ้านพรุก็บอกว่าตอนนี้ก็ได้มีการตรวจเชิงรุกด้วย ATK ให้กับพี่น้องประชาชนที่เข้าฟังการปราศัยทางการเมืองในการเลือกตั้งซ่อมสสเขตหกสงขลาไปแล้วในจำนวนว่าสองร้อยคนนะคะในจำนวนนี้ก็พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวนหนึ่งรายค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้แยกตัวผู้ป่วยแล้วก็นำส่งตรวจยืนยันด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ อีกครั้งหนึ่งผลตรวจยืนยันติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็ได้ดำเนินการเข้าสู่กระบวนการรักษาต่อไปในครั้งนี้ก็เพื่อจะสร้างความมั่นใจแล้วก็ลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ให้อยู่ในวงจำกัดนะคะพร้อมการแนะนำในการปฏิบัติตัวตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดอย่างเคร่งครัดควบคู่ไปกับให้ทุกคนเนี่ยได้ห่างไกลจากโรคโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะนั่นเป็นบรรยากาศของการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะที่บริเวณวัดเทพชุมนุมของตำบลบ้านพรุนั่นเองฟังเสียงของท่านรองนายกเทศมนตรีค่ะ
การ ระดมการหาเสียงของเอ่อการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตที่หก แล้วก็มีพรรคการเมือง มาทำการหาเสียงในพื้นที่เมืองบ้านพรุ มีประชาชนหลากหลายจำนวนมาก มาชุมนุมกัน แล้วปรากฏตามที่เป็นข่าวว่า มี ผู้ที่ติดเชื้อ เอ่อ โควิด สิบเก้า อยู่ ก็ถือว่า ผู้ที่ร่วมชุมนุมเป็นกลุ่มเสี่ยง ก็เลยมีการตรวจเชิงรุก โดยชุดตรวจ ATK นะครับ เพื่อ ที่ว่าจะคัดกรอง บุคคลที่มาร่วมชุมนุมเหล่านั้น จะได้รับทราบว่ามีผู้ใดติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อ ก็คนทยอยมากันเยอะ ก็ไม่น้อยกว่า สองร้อย ราย ซึ่งถ้าเราพบเจอผู้ที่ติดเชื้อ เราก็จะดำเนินการส่งต่อไปยังโรงพยาบาลหาดใหญ่เพื่อทำการรักษาต่อไป ส่วนผู้ที่ ปลอดภัยนะครับ ไม่พบเชื้อ ก็สามารถดำรงชีพได้ตามปกติ แต่เราก็จะ แนะนำชาวบ้านว่าก็ยังยังต้องเว้นระยะห่าง ยังต้องเอ่อสวมแมสนะครับ ต้องหมั่นล้างมืออะไรเนี่ยครับ คือลักษณะของ New Normal วิถีชีวิตใหม่นะครับ
เพราะฉะนั้นค่ะพี่น้องประชาชนที่เข้าร่วมรับฟังการปราศัยของเวทีการเมืองในการเลือกตั้งซ่อมสสเขตหกสงขลาในพื้นที่นะคะวันนี้ค่ะเขาก็ยังมีให้บริการตรวจหาเชื้อ ATK อีกวันหนึ่งนะคะที่เทศบาลตำบลพะตงตำบลพะตงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็จะเริ่มตั้งแต่เก้าโมงเช้าไปจนถึง สิบสองนาฬิกาเลยนะคะก็สามารถตรวจได้หรือว่าจะไปที่สำนักงานสาธารณสุขใกล้บ้านก็ได้ค่ะหลังจากเด็กว่าเนี่ยตรวจไปแล้วนะสองจุดนะคะที่วัดเทพชุมนุมนะคะแล้วก็ที่วัดบ้านรายก็อยู่ในพื้นที่ของบ้านพรุนะคะในพื้นที่ของจังหวัดสงขลานั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพี่น้องประชาชนที่ไปรวมเวทีการเมืองจริงๆไม่ว่าจะจำเป็นจะอยู่ในพื้นที่ของบ้านพรุอย่างเดียว
อืม ค่ะ
จะในพื้นที่อื่นๆที่มีการเลือกตั้งซ่อมที่ผ่านมาเพราะว่ามันมีเวทีปราศรัยหลายแห่งคลองห้อยโค้งบ้านผุสะเดาปะเนี่ยนะหรือว่าในพื้นที่หาดใหญ่
ค่ะ อืมค่ะ อืม
ถ้าเกิดใครไปในช่วงระยะเวลาไหนก็สามารถไปคัดกรองหาเชื้อด้วย ATK กันได้นะคะเพื่อว่าติดเชื้อจะได้เข้าสู่กระบวนการรักษาโดยเร็ว
ค่ะ
แล้วก็จะทำให้ผู้ที่อยู่สัมผัสเสี่ยงใกล้ชิดเนี่ยได้เข้าสู่กระบวนการคัดกรองแล้วก็แยกตัวออกมาจากชุมชนโดยเร็วด้วยเหมือนกันนะคะ
อืม ค่ะ